วิตามินทั้งหมดนี้จะกินก่อนอาหารหลังอาหารจะกินยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะพบกับปตูกูรูสุขภาพนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำง่าย ๆ เลยว่าเฮ้ยมีวิตามินเยอะมากแต่เราจะกินยังไงให้ถูกนะคะ เริ่มด้วยยาหรือวิตามินก่อนอาหารนั่นเองนะคะ ก่อนอาหารก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอลลาเจนนะคะ มันเป็นพวก กรดอะมิโนพวกนี้ค่ะ น้ำย่อยเราอะค่ะ ถ้าเรากินหลังอาหารมันก็จะไปทำลายกรดอะมิโนโปรตีนบางส่วน ดังนั้นประตุก็เลยแนะนำให้กินก่อนอาหารนะคะ คอลลาเจนก็จะมีแบบทั้งเม็ดทั้งน้ำเลยค่ะ ตัวที่2นะคะ กินก่อนอาหารก็คือจะเป็นพวกวิตามิน B ต่างๆนะคะ ก็จะดูดซึมได้ดีนะคะ ก่อนอาหารนะคะ ก่อนอาหารประมาณ 15 นาทีค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นพวกโปรไบโอติกต่างๆนะคะ พวกนี้ก็คือแนะนำให้กินก่อนอาหารเช่นกันค่ะ แล้ว พวกยาที่กินหลังอาหารเช้าคือแนะนำตอนเช้านะคะ ก็จะเป็นวิตามินที่มีโสมเป็นส่วนประกอบอย่างนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปกินตอนเย็นก็อาจจะทำให้แบบ ตื่นตัวตื่นเต้นนอนไม่หลับหลับได้ยากประมาณนี้ค่ะ และวิตามินต่อมานะคะ วิตามินที่ควรกินก่อนอาหารอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกแบบธาตุเหล็กพวกนี้นะคะรับประทานก่อนอาหารก็ได้ เพราะว่าอาหารบางชนิดนะคะ เช่นพวกนมพวกนี้มันก็จะลดการดูดซึมธาตุเหล็กได้นั่นเองค่ะ วิตามินที่ควรกินหลังอาหารกันบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือวิตามินซี ขอบอกไปเลยว่ากินหลังอาหารนะคะ ไม่แนะนำให้กินก่อนนอน ถึงแม้ว่าจะมีความเป็นกรดต่ำก็ตามกินหลังอาหารนะคะ ตัวต่อมาคือจะเป็นแคลเซียม แนะนำให้กินหลังอาหารนะคะ แล้วก็ไม่ควรกินพร้อมนม แล้วก็พวกยาลดกรดด้วยค่ะ มันก็จะลดการดูดซึมได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรกินพร้อมธาตุเหล็ก ตัวต่อมาก็จะเป็นสารสกัดพวกน้ำมันนะคะ น้ำมันเนี่ยมันก็จะใช้อาหารที่มีไขมันสูงในการดูดซึมก็คือให้กินหลังอาหารมื้อหนักนะคะ ได้แก่น้ำมันปลานะคะ วิตามิน A ที่ละลายในไขมัน วิตามิน E นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะกินบ่อยในช่วงนี้ก็คือเป็นพวกสังกะสีนะคะ ก็คือกินหลังอาหารได้ เพราะว่าถ้ากินก่อนอาหารก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนไส้ท้องก็ได้ แต่หลักสำคัญก็คือสังกะสีไม่ควรกินพร้อมกับแคลเซียม ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ประตูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ